สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นแนวทางคิดค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ชีวิตที่ต่อสู้ดิ้นรนนะ ที่ชีวิตที่ต่อสู้ดิ้นรน แต่คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ คุณจะมีอะไรตอนเนี้ย ไม่รู้ละที่ผ่านมาอุปสรรคมันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความเจ็บ การเจ็บป่วย ได้อะไรไปอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่ามารวมกันทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งการเงิน การเงิน การเจ็บป่วยเนี่ยอะไร คุณก็มีคนเกิดวันอาทิตย์ว่าเหมือนยังมีพลังดีๆผ่อนหนักให้เป็นเบา มีความสำเร็จให้ มีตัวช่วย มีตัวช่วย มีสิ่งดีๆที่มาช่วยผ่อนคลายชีวิตนะคะ เนี่ย พอเปิดไพ่มาที่ผ่านมาเป็นไงเนี่ย ตอนนี้ก็จะผ่านมาผ่อนคลายชีวิตให้คุณนะคะ ทุกอย่างเนี่ย คุณใจเย็นๆ ความสำเร็จจะมาถึง ขอให้คุณตั้งสติให้ใจเย็นๆ ตอนนี้แบบวุ่นวาย ไม่ว่าจะเรื่องคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บคุณรักษาหาย คุณผ่าน การเป็นหนี้เป็นสินคุณก็ ผ่าน การงานเนื้ออะไร ใครจะมีจุดไหนนะคะ วันนี้ความสำเร็จเข้มแข็งอดทนนะ ปาการต่อสู้กับชีวิตอะไรเนี่ย ของคนเกิดวันอาทิตย์ มันจะมีเรื่องวุ่นวายในครอบครัวเนื้ออะไรเนี่ย ผ่าน แต่คุณก็ต้องยอมรับพลังที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มันซ้ำเติมด้วยพลังกรรมนะคะ พลังกรรมซ้ำเติมคุณอยู่ด้วย คุณถึงได้เป็น มันถึงได้ตกหนัก ถ้าคนแทมกรรมหนักก็หนักอะ เหมือนก้าวดาบเนี่ย มันไม่ได้เจ็บป่วยอะไร มันไม่มีปัญหา แต่ว่ามันมีพลังกรรม มีอาการเครียด คิดมาก สับสน อะไรทำนองเนี้ย คุณก็ต้องทุกสิ่งทุกอย่าง คล้ายๆมันอะไรมันรุมเร้า มันร้อน มันรุ่มไปหมด เรื่องอะไรนะคะ มันร้อน มันรุ่ม มันรุม มันเร้าไปหมด แต่คุณก็จะผ่านไปได้นะคะ จะผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าทุกอย่างการต่อสู้ดิ้นรนเรื่องงานเรื่องเจ็บป่วยเรื่องการเงิน คุณก็จะมีตัวช่วยมีคนช่วย การงานให้คุณอดทน บางครั้งเหนื่อยท้อแท้แย่งชิงอะไรคุณก็อดทน แล้วคุณก็จะผ่านนะคะ แต่พลังกรรมเนี่ยตามคุณก็ต้อง แก้ไขปัญหาชีวิตเนี่ย มันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ ตามคุณนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์ความโดดเด่นนะ คุณคนเกิดวันจันทร์เสน่ห์บารมีความโดดเด่นคุณนะเป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองมีการที่เหมือนเป็นคนที่มีมาดเย่อหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอะไรก็จะต้องทำทำนั่นไปหมดเดอะมูนเนี่ย แล้วเป็นคนที่ดื้อรั้นเห็นแก่ตัวทำอะไรถึงจะไม่พูดไม่จาเงียบๆเป็นกุลสตรี แต่ว่า คุณก็มีพลังที่แบบว่า อันเนี้ยมันมันเหมือนคุณเอาตัวคุณรอด คุณจะสูทำท่าสวยงามใครก็เอาชนะตัวคุณไม่ได้ เหมือนมันมีพลังดีๆที่มาช่วยคุณนะคะเสน่ห์ในตัวคุณนะ แล้วก็เหมือนว่าดวงจะต้องจะได้จะต้องมีประสบกับความรักใหม่ คนไม่มีความรักก็จะเจอ คนรักใหม่ มีสิ่งได้พบของที่ถูกใจความฝันที่จะสร้างอะไรสิ่งดีๆคล้ายๆถ้ามีเรื่องร้ายอะไรคุณก็ จะได้เหมือนจะกลายเป็นดีในตัวของคุณเนี้ยมันเหมือนว่ามีมีมี มีพรพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนื้ออะไรเนี่ยทำให้คุณสิ่งที่คุณคิดตามได้แต่บุญไม่ใช่ว่าเกินตัวตามที่กำลังของเราเนื้อวาสนาของเรานะคะแต่ก็เป็นคนที่เหมือนมีเสน่ห์มุ่งหวังจะทำอะไรก็ทำได้บางครั้งคิดว่ามันจะไม่ได้นะแต่มันก็ผ่านมาได้มันมีเรื่องราวดีๆให้คุณนะคะเหนื่อยหน่อยแบบถึงยังไงคุณก็ขึ้นแท่นว่าอยู่ที่สูงนะคะขึ้นแท่นว่าอยู่ที่สูงเนี่ยก้าวคทาเหมือนคุณแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นภาระของตัวคุณเองคุณถึงจะมีภาระแต่คุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ขอเตือนว่าอย่าประมาท แต่ไม่ต้องห่วงไพ่นี่ดูวันต่อวันนะคะ หมายเตือนไม่ให้ประมาทหมายถึงว่าบางทีเรื่องการเรื่องงานคุณจะถ้าคุณเหมือนว่าทะนงตัวคุณก็จะพลาดพลั้งตกลงมาได้อะไรได้ คุณให้มองโลกในแง่ดีมีความสุขแล้วสิ่งดีๆก็เข้ามาเหมือนถ้าคุณพูดดีคุณก็ทำคุณก็ได้ดีกลับมาถ้าเผื่อคุณคิดแต่ร้ายๆร้ายก็กลับมาเพราะฉะนั้นก็คิดถึงแต่ว่าฉันเนี่ยต้องมีเรื่องมีความสุขเรื่องดีๆก็สิ่งนั้นก็จะเป็นของคุณนะคะเพราะพลังเทพเนี่ยมีเหมือนว่าไพ่นี่เป็นพลังเทพที่คุ้มตัวคุณอยู่นะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่สับไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะไพ่ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ คนเกิดวันอังคารฮ่องเต้หนึ่งดาบราชาหนึ่งดาบนะชีวิตมีแต่การต่อสู้อุปสรรคอะไรจะเข้ามาคุณผ่านไปได้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าความรักอะไรอะชีวิตคุณอะไรมันจะต้องเหมือนว่าเราต้องสู้มันถึงจะได้มานะคะ เขาบอกว่าความสุขของคุณอยู่ในการที่ว่าคุณใช้สติเป็นที่ตั้งอยู่เหมือนทำตัวเหมือนพระพุทธรูปดีฝ่าไม่ยุ่งเรื่องของใครใช้สติเป็นที่ตั้งทุกอย่างชีวิตคุณจะผ่อนคลายจะคลี่คลายไปได้นะคะไม่ไม่เอาดาบมาแทงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณมีให้คุณเหมือนทำตัวเหมือนเป็นพระนะเราไม่ยุ่งไม่เกี่ยวอะไรกับใครเจ้าที่นะถ้าคุณทำคนเกิดวันอังคารคุณทำดีนะคุณจะได้ดีเลยถ้าคุณเหมือนปราบเขาได้ถ้าคุณทำไม่ดีเจ้าที่เจ้าที่แรงนะคุณจะขอโชคขอลาภขอพรอะไรกับจากเขาคุณก็ทำนะคะเพื่อจะได้ให้ เป็นบุญเป็นเป็นอะไรเป็นโชคเป็นลาภของคุณนะคะของคนเกิดวันอังคารวันนี้ถึงจะไม่มีตัวเงินแต่พลังแห่งคุณมีความสุขมีความสงบดีนะเจ้าที่หรือว่าอาจจะเป็นชะตาเจ้าที่หรือว่าคนที่แบบว่าให้คุณระวังที่เหมือนศัตรูอะไรเหมือนกันแต่ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคุณอาจจะได้รับโชครับลาภก้อนใหญ่นะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ ของคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธเนี่ยแรงกระตือ The Will The Will อันเนี้ยคือเป็น The Will ที่ต่อสู้ดิ้นรน The Will ที่กิเลสคือคุณไม่วันเนี้ยทำยังไงใจคุณก็ไม่สงบเหมือนร้อนรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้าคทาห้าคทาการงานคุณถึงปัญหาเรื่องอะไรคุณก็มีตัวช่วยมีเงาที่มาช่วยห้าคทาเนี่ยเห็นไหมอีกคทาเงาเนี่ยก็มีเหมือนองค์เทพทั้งนั้นเลยที่ช่วยคุณนะคะคุณชีวิตที่อยู่ดีมีสุขหรือว่าการงานดีก็ต้องใช้พลังเทพที่ช่วยให้นึกถึงว่าเรามีอะไรอยู่คุ้มครองอยู่หรือว่าคุณบิดามารดาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะให้ทำใจให้สงบ ใช้สติความอดทนนะคะเพราะว่าที่อดทนนี่หมายถึงอดทนว่าไม่ไม่อารมณ์ร้อนไม่อยากได้ของคนอื่นไม่ใครพูดเหมือนว่าปัญหาอะไรมาไม่ต้องสู้ไม่ต้องหยิบเพราะเนี่ยเหมือนหยิบทั้งธนูทั้งหอกทั้งอะไรมันคือชีวิตที่จะต้องต่อสู้คือฉันไม่ยอมแต่จะไฟอย่างเดียวนะคะวันนี้คือเจ้าอารมณ์นะคะให้คิดให้ปรงนะบางทีเรื่องเนี่ยมันเกิดทุกเรื่องอะแต่คุณก็ปรงเพราะว่าคุณแบ่งปันเนี่ยเหมือนมันเป็นชะตากรรมจะต้องแบ่งปันเนี่ยสามถ้วยเนี่ยมีอะไรก็เหมือนพวกเหมือนคนหิวโซหรือเหมือนพวกเขาเรียกพวกอะไรไม่รู้ที่เหมือนว่า เนี่ยเหมือนสัพพเวสีอะไรจะต้องมานั่นเหมือนเราจะต้องเหมือนมีการว่า เราไม่ได้ให้คนขอทานอะไรอย่างนี้เราก็ทางไหนที่ทำได้ที่ว่ามันคล้ายคลึงคุณแปลไปได้ชีวิตของคุณก็จะเข้มแข็งดีเพราะว่าถ้าตัวคุณเนี่ยมันไม่สบายใจกับการเราคิดจะทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะเปลี่ยนไปนะคะชีวิตของคุณนะคะวันนี้คือวุ่นวายเพราะอะไรเดวิลอยู่หน้าเปิดเรื่องเลยเปิดให้ร้อนเปิดให้มีความวุ่นวายเปิดให้ในครอบครัวมีต้องถกต้องเถียงต้องต่อสู้นะคะของคนเกิดวันพุธวันนี้ก็มีเท่านี้วันพรุ่งนี้อาจจะดีค่ะต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ แปด แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญคือแปดเหรียญ คนเกิดวันพฤหัสแปดเหรียญ การเงินการงานเหมือนอันนี้ละกันสรุปว่าคุณเปิด วันนี้เปิดบุญเปิดกุศล คุณทำบุญไว้มากเงินคุณก็มีมาก เพราะทุกสิ่งที่คุณได้มาได้ด้วยพลังพลังบุญเงินของคุณ เหมือนเงินที่คุณทำบุญไว้ คุณสร้างไว้มาก คุณก็ได้มาก คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยส่วนมากจะมีเรื่องการเงินดี เรื่องทรัพย์สมบัติดี เรื่องอะไรดีนะคะ แล้วคุณก็เหมือนว่าเหมือนพระไม่มีก็งั้นใช้แต่ส่วนตัวไม่ได้ทำอะไรไม่อะไรอย่างนี้นะ โอ้โห ดวงเศรษฐีเลยนะ เนี่ยชะตาเปิดบุญถ้าเป็นโอกาสของคุณ คุณทำไว้มาก คุณก็เป็นคนเศรษฐีไปได้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทำอะไรคุณก็เรื่องการเงินคุณต้องมีสติด้วย เงินของคุณสร้าง เงินของคุณเก็บ เงินของคุณสะสม ไม่ใช่ว่าจะเห็นว่าเป็นสดๆในชาตินี้ คนที่เขาคล่อง เขามีโชค หรือทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัด ก็คือเขาเนี่ยวันนี้เขาเปิดบุญเขา คุณจะไม่ติดไม่ขัด ถึงคุณจะดวงชะตาจะเจ็บป่วยเนี่ย พลังบุญมาก็มาปัดเป่ามารักษา รักษาคุณได้นะคะ ไม่งั้นเขาจะบอกว่ามีพลังกรรม พลังอะไรที่รักษาหมอที่ไหนก็หาไม่เจออะไรอย่างนี้ แต่อีเนี่ยเปิดมา คุณทำ คุณได้ทำบุญทำกุศลไว้ ถ้าคุณไม่ได้ทำระหว่างเนี่ย ตอนเนี้ยคุณดีอยู่ ก็ดีอยู่แล้ว ก็จะดีขึ้นไปอีก คนที่วันคนเกิดวันพฤหัสที่ตกต่ำอย่างที่สุดก็จะได้ขึ้นมา ที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีพลังบุญเปิดมา วันนี้ก็จะได้รับข่าวดีดีขึ้นนะคะ เนี่ยเทวดาคุ้มนะคะ เหมือนพระสังฆราชอะไรเนี่ย เทวดาเนี่ยมีแสงอาทิตย์ด้วย คุณทำอะไรจะเปิดกิจการลงทุนขึ้นบ้านใหม่ทำอะไรที่สิ่งที่เป็นมงคลดีค่ะ วันนี้เหมือนหนุ่มสาววันนี้ได้ได้เลิกแต่งงานหรือทำอะไรก็เป็นวันดีของคุณอยู่แล้วจะร่ำจะรวย เพราะวันนี้เป็นสิ่งที่เปิดมาคนตกต่ำอยู่ก็จะได้ขึ้นมาสูง คนที่รวยอยู่แล้วก็รวยเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ดีมากเลย ไม่อยากจะพูดให้มากๆเลย คือวันดีของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ถึงจะคุณจะเป็นพวกเหรียญเนี่ย มันคือความอุดมสมบูรณ์ คือความสำเร็จ คือผ่อนคลายนะคะ บุญกุศลที่คุณเปิดมาเนี่ย คุณป่วยอยู่คุณก็จะหายป่วยอะไรอย่างเงี้ย คือมีความสุขให้ แต่ส่วนมากคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย จะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร จะเหมือน สุงสิงแต่เหมือนใจอะเรื่องอะไรจะทำเป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ ของคนเกิดพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ไพ่ดูวันต่อวันนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใครเขาบ้างนะคะ คนเกิดวันศุกร์เก้าถ้วยนะ ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความสุข แล้วโดยเฉพาะที่คนที่ ชอบกรวดน้ำรดที่ต้นไม้ใหญ่ๆ ทำอะไรบูชาต้นไม้ใหญ่ๆ ปกป้องคุ้มครองตัวคุณนะคะ ทำความสำเร็จตัวคุณเนี่ย มุ่งมั่นทำอะไรก็มีความสำเร็จให้มีพลังที่ช่วยนะคะ ด้วยศรัทธาด้วยเขาบอกว่าเปิดบุญเปิดกุศลถ้าใช้สติเป็นที่ตั้งความสุขคุณก็มีให้คุณทำอะไรเหมือนกับคุณก็จะได้สิ่งที่ดีๆอันนั้นนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสถือไอ้คนเกิดวันศุกร์ถือว่าเป็นขอโทษทีค่ะ ดูพฤหัสนาน แล้วก็เนี่ยคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเพราะเหมือนว่าสี่สี่คทาเนี่ยแล้วมี สิ่งที่ช่วยตัวคุณจะทำอะไรวันนี้ วันดีมีคนช่วยแล้วพลังพลังแห่งความสุขเหมือนสิ่งที่แบบว่าเราขอพรจากต้นไม้มือการศีลบนหรือแก้หรือบนอะไรกับพญานาคหรืองูหรือพระอะไรตามแต่น่ะคุณมีความอุดมสมบูรณ์ให้เพราะว่าไม่เห็นเป็นตัวเงินแต่ให้ความสำเร็จแต่ไม่ใช่เหมือนให้โชคให้ลาภนะคะแต่ความอุดมสมบูรณ์ของคุณมีหนึ่งถ้วยนะคุณจะได้รับของกำนันได้รับข่าวดีได้รับความเมตตาคุณถ้าทำงานก็จะได้ความเมตตาจากผู้ใหญ่ถ้าเผื่อนั่นนะคุณไหว้พระเหมือนถวายพระถวายเจ้าอะไรเงี้ยคุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ให้นะคะของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ก็ถือเป็นวันดีของคุณวันเข้มแข็งตอนนี้จะใครจะได้อันไหนคะคือว่าจะทุกข์จะร้อนจะลำบากแต่การเงินน่ะมันมองไม่ค่อยเห็นแม้แต่ทางที่จะเปิดแม้แต่พลังบุญเนี่ยก็ให้แต่ว่าความสุขไม่ได้เงินทองไหลมาเทมาวันนี้การเงินก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์นะคะแต่ว่าความเข้มแข็งของคุณมีคุณอยากทำอะไรสร้างอะไรความสำเร็จก็มีให้ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะไพ่ดูวันต่อวันนะคะว่าจะตรงกับของใครบ้างนะคะ โอ้โห คนเกิดวันเสาร์นะ เข้มแข็งอดทนนะ เหน็ดเหนื่อยนะ สิ่งที่เปิดมานะ่ะ ความสำเร็จความเข้มแข็งอดทน แต่เราเหมือนจะมีเรื่องมีราว มีต้องให้รับภาระ เหมือนเปิดสิ่งที่ว่าจะต้องสร้างต้องรับภาระเนี่ย การเงินคุณมีแต่คุณก็ต้องแบ่งปันบริวาร หรือเจ้ากรรมนายเวร หรือถ้าคุณไม่แบ่งปันคุณก็จะต้องเหมือนคุณมีภาระให้ต้องช่วยเหลือให้แบ่งปันนะคะ ห้าคทาคือว่าคุณเกิดวันเสาร์เนี่ยเหนื่อยหน่อยนะ วันนี้ต้องสร้างต้องสนต้องทำทำแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ กลายเป็น ต้องให้เนี่ย คนที่เขาลำบากเนี่ยเขามาดึงคุณมีอะไรเขาก็เหมือนเขาเกาะได้เกาะแบบเห็นแก่ตัวบางคนน่ะเหมือนเห็นแก่ตัวเลยเพราะเขาลำบากคุณก็ต้องให้อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรถ้าเจ้ากรรมนายเวรก็มาขอมากินให้คุณสภาพคุณมีเงินแต่คุณก็สุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นมนุษย์ก็เหมือนว่าคอยแทะคอยเล็มคอยดึงเนี่ยแบะแกะทองเหมือนเนี่ยเป็นทองเนี่ยเขาเหมือนเหมือนว่าสมบัติอะเหมือนคอยแทะคอยแกะคุณนะคะไพ่วันนี้คุณก็ต้องตั้งสติทำอะไรก็จะเสียก็ไม่ต้องเสียมากอดทนถึงจะเปิดว่าเราสู้เรื่องงานจะขยายกิจการเนื้ออะไรแต่เราก็ต้องสู้ให้ได้แต่คุณทำได้คุณมีพลังช่วยนะคุณขอคุณมีพลังช่วยจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณนั้นเหมือนว่าคุณจะต้องได้รับภาระอะไรอีกสักอย่างมันเป็นจำเป็นที่คุณจะต้องแบกภาระเนี่ยที่จะส่งข่าวมาเนี่ยอาจจะว่าเออเหมือนว่า ใครเดือดร้อนคุณก็ต้องอุ้มต้องมันจำเป็นต้องอุ้มต้องส่งเขาอะนะคะของคนเกิดวันเสาร์วันนี้มันถ้าจะถามว่าดีไหมไม่ดีเท่าไหร่นะคะวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณวันนี้พลังพลังกรรมพลังเจ้ากรรมนายเวรติดตามเหลือเกินนะคะขอให้โชคดีทุกคนค่ะ